แอบคิดเข้าข้างตัวเองหน่อย อย่างน้อยเธอคงมีใจให้ฉัน คิดว่าเป็นแค่เพื่อนกัน หรือมีอะไรปิดบังไว้ สบตาของเธอกับฉันหน่อย อย่างน้อยเธอคงมีหวังได้ไหม ช่วยมองตาฉันอย่างมั่นใจ ให้ฉัน เฮ้ย ให้ใจฉันได้สัมผัสใจ จากเพื่อนที่รู้จัก เป็นคนที่รู้ใจ ก็ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม รู้ไหมในวันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหมใครอาจเหงาคิดถึงเธอ รู้ไหมอยากบอกรัก แต่กูก็ทนไม่ไหว ได้แต่ห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ ฉันรักเธอนะ <laughs>